นี่ก็สิเป็นเมนูตำบักหุ่งยั่วๆ ของเฮามื้อนี้จ้าพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันเด้อ เห็นบ่พี่น้อง อู้ย เห็นแล้วน้ำลายไหล แซ่บคัก มากินตำบักหุ่งนำกันยั่วๆ จ้าพี่น้อง มาเด้อ มากินนำกันเด้อ พุ้นน่ะพี่น้อง อู้ย สวดแซ่บสะใจค่ะ ขอคำแรกก่อนนะคะ โอ้ โอ้ พี่น้อง ตำบักหุ่งนำกันแซ่บๆ จ้า เผ็ด เปรี้ยวค่ะ หวานน้อยหนึ่งเนาะ โอ้ย เลิศมาก เลิศอีหลี มื้อนี้เฮากะบ่ได้ไปเลาะทางใดเลยจ้ะ เฮากะสิมากินตำบักหุ่งให้เบิ่งนะจ้านี่ เพราะว่าเขาเฮ็ดงานอยู่ข้างนอกจ้า ส่วนข้อยเฮ็ดคลิปอยู่ข้างในแล้วล่ะ มันเป็นการกินที่แบบว่าเงียบสงบมาก เผ็ด เผ็ดมาก เผ็ดบักคักเลยจ้ะ หาเงินเฮ็ดยูทูบซื้อไมค์กันนะจ้ะพี่น้อง ตอนนี้บ่ทันมีไมค์ โอ้ย เผ็ด ตำเอง เผ็ดเอง หนวดมังกร ขออนุญาตใส่ทั้งมือ ทั้งนี้แล้วจ้ะ ไป ถาดบักใหญ่ๆ หนึ่ง จั่งใด๋สิกินเบิดพี่น้อง เผ็ดมากเลย ก็สิกินไปเรื่อยๆ ว้า เผ็ด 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 ที่ที่เงียบที่สุดก็คืออยู่ในห้องเด้อจ้ะ อยู่ข้างนอกคนเยอะนะคะ เพราะว่าเราอยู่แบบส่วนรวม เราบ่ได้อยู่ส่วนตัวนะคะ บ้านพักนี่ฟรี แต่ว่าเราจ่ายแค่ค่าไฟ มีงานก็ได้เฮ็ด บ่มีก็บ่ได้เฮ็ดจ้ะ แล้วมื้อนี้มีงานแล้วเนาะ เดี๋ยวออกไปเฮ็ดงาน กินเสร็จแล้ว เดี๋ยวออกไปทำงานกันนะคะ เผ็ด เผ็ดตัว เป็นเมนูที่ชอบมากเลยจ้ะ ขนมเส้นตำบักหุ่ง นะครับ ห้องก็สีเขียว ขนมเส้นเปล่าจ้ะ แซ่บเผ็ด ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้ผู้บ่าวเฒ่ากับสาวมักเลาะแหน่เด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเป็นคลิปกินเนาะจ้า แต่ว่าถ้ามื้อใดว่างก็สิพาพี่พาน้องไปเลาะจ้า ไปวัดไปหั้นไปนี่เนาะ ไปสถานที่ที่เราชอบนะคะ มักหม่องใดไปหม่องหั้นจ้า พบกับเลาะทั่วทีป ไปทั่วแดนกับเรานะคะ มื้อนี้ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ